รางวัลตุ๊กตาทองดีเด่น โกหกคำโตเรื่องทักษิณ ทวีสอดส่องตีบทแตก วัชระมอบให้เอง ที่กล่าวว่ายังไม่ทราบว่านายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี จะได้รับการพักโทษหรือไม่ และว่าการปฏิบัติหน้าที่ไม่มีเรื่องส่วนตัว ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย วัชระยินดีทักษิณ สิบเก้า กุมภาไปจันทร์ส่องหล้า ไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อน สมใจทวีเศรษฐาคนใกล้ชิดชินวัตร สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวัชระเพชรทอง อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่กล่าวว่ายังไม่ทราบว่านายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี จะได้รับการพักโทษหรือไม่ และว่าการปฏิบัติหน้าที่ไม่มีเรื่องส่วนตัว ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนั้น นายทวีสมควรได้รางวัลตุ๊กตาทอง เพราะตีบทแตกยิ่งกว่าดาราภาพยนตร์ ที่ผ่านมารัฐบาลเศรษฐาได้ใช้นโยบายเดียวกับระบอบทักษิณ ซึ่งเป็นนายใหญ่คือโยกย้ายคนใกล้ชิดให้มารับงาน ทำงานลับให้ เช่น โยกย้ายนายสหการเพชรนรินทร์จากรองปลัดกระทรวงยุติธรรม อดีตหน้าห้องคนใกล้ชิดนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ อดีตนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่สมัยนายสมชายเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรม มารับงานดูแลนายทักษิณชินวัตร เรื่องนี้โดยเฉพาะหรือเตรียมการให้พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ อดีตหน้าห้องและคนใกล้ชิดติดตามพันตำรวจเอกทวีตั้งแต่สมัยพันตำรวจเอกทวีเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ผลักดันให้ขึ้นเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นต้น เป็นการวางเครือข่ายเหมือนสมัยนายธาริตเพ็งดิตไม่ผิดเพี้ยน ที่พิลึกพิลั่นก็คือนายสหการเพชรนรินทร์นับแต่เป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เคยนั่งทำงานเต็มวันที่กรมเลยแม้แต่วันเดียว ยังคงใช้ห้องทำงานชั้น สิบเอ็ด ที่กระทรวงยุติธรรม ชั้นเดียวกับนายทวีสอดส่องจนถึงวันนี้นายทักษิณชินวัตรมีรายชื่ออยู่ในบัญชีได้รับการพักโทษ เนื่องจากมีอายุ เจ็ดสิบ ปี ถูกคุมขังครบ หก เดือน ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ และจะได้รับการปล่อยตัวจากชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจของเช้าวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ทราบว่านายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ตลอดจนพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จะไปจัดฉากสร้างภาพตั้งแถวรอรับตั้งแต่ไกลโหรือไม่ ส่วนที่นายทวีบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ไม่มีเรื่องส่วนตัว ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนั้น ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่ปรากฏ กล่าวคือทั้งนายทวีและนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ทุกคนเขารู้กันทั่วว่าล้วนแต่มีความสนิทสนมกับครอบครัวในใหญ่ทั้งสิ้น ชาวบ้านเลยสงสัยว่ามีวาระส่วนตัวในการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ และที่บอกว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย แล้วการที่นายทักษิณไม่ได้ติดคุกจริงเลยแม้แต่วันเดียว อยู่เหนือกฎหมายหรือไม่ นายทักษิณได้มารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ โดยไม่ผ่านระเบียบการรักษาตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์อยู่เหนือกฎหมายหรือไม่ ฉะนั้นการที่นายทวีบอกว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายจึงไม่จริง เพราะนายทักษิณอยู่เหนือกฎหมายและอยู่เหนือรัฐบาลเศรษฐาอีกด้วย กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน